สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็ เป็นวันที่เท่าไหร่นี่สิบเอ็ดกันยายนสองพันห้าร้อย หกสิบห้า วันนี้มาร่วม ทำบุญ ถวายกุฏินะ ถวายกุฏิถวายกุฎี ที่วัดป่าเทวรัตนวรรณบ้านอ่องแก้วตำบลบ้านโพน อำเภอโพนนาแก้วจังหวัดสกลนคร ตอนนี้ก็กำลังเดินเข้ามา ดูกุฏิที่ถวายนะครับ เนี่ยป่าเต็งรังครับไม่จิกไม่ห่างป่าเฮ็ดครับ พื้นที่อันนี้เกือบสองร้อยไร่นะครับ ที่วัดป่าเทวรัตนวรรณบ้านอ่องแก้วแห่งนี้ ป่าจิกป่าหางไม่เต็งไม่ลังนะครับหินลูกรัง นี่ครับ ที่แห่งนี้จะถวายกุฏิ ดูรูป เพิ่นสร้างเป็นนันใด นี่มีกุฏิหลังเก่าอยู่ใกล้ๆแห่งนี้ แล้วก็จะ ด้วยกุฏิอ่ามาถึงแล้ว นี่ไงครับนี่ไงครับโอ้โห คักแล้วคักแล้วคักแล้ว สวยงามแล้วสวยงามแล้ว อ่าดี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  นี่เป็นกุฏิหลังงาม
แล้วพอดี
อ่ากันนั้นเห็นว่าเป็นคนไอ้นั่นบอกเป็นนายช่างบอก
เออผมมาเห็นนี่แล้วนี่
อ๋อดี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 อ้าวเทพื้น นี่หลังงามหลังงามนะครับ ชมสะชมสถานที่ กุฏิแห่งนี้ครับอย่างงามเลยเออ มีเก้าอี้มีนี่พร้อม นี่องค์พระประธานหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ครับครับครับนี่ครับกุฏิในหลวงพ่อประเสริฐ กันโฮมภูได้อยู่ได้ ปฏิบัติธรรมอยู่ในวัดแห่งนี้ นะครับ อ่าโอเคจังนายก็ถ่ายรูปรวม นะครับ
เอาออกเลยเด้
สวยงามละสวยงามละคักละคักละ เออ ดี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 ครับดีครับ งามแล้วงามแล้วคักแล้ว คักแล้วงามแล้ว เออมีหลอดพื้นหลอดไฟเรียบร้อยหลังคามุงสี ในป่าบรรยากาศสีเขียว
ว่ามาเห็นอยู่ที่ผมแม่นเนาะ
อ๋อนี่ครับ ผู้ถวายสุพรรณีแก้วพิรม
มาเห็นอยู่ที่ถวาย
อ๋อนี่ครับนี่ครับอ่า
ถวายแล้วคุณ
โอเคโอเคอ้าว ค่อยเก็บภาพงามๆต่อไปนะครับ โอเคครับพร้อมเลยเอาแสนรับไปแสน ครับ ท่านสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่านวันนี้ ได้มาทำบุญใส่บาตร ที่วัดป่าเทวรัตนวันนะครับก็ เป็นบุญเป็นกุศลแล้วพระสงฆ์องค์เจ้าผมนับแล้วสิบแปดรูปสิบแปดอรหันต์ <laughs> เนี่ยได้รับของที่ระลึกพร้อมเลยเอามาโยมกุ้งไม่เคยขาดเอารับของที่ระลึก โยมกุ้งจากสกลนครอ่าโยม อ่านี่โยมเตะเอาเจ๊เตะเอา <laughs> อ่าเจ้าของสวนนี่ทางโค้งนี่เอาขากลับจะแวะเด้อมีมะกล้วยบอกฝากในเด้อ อ่าจะคือให้ยายสุวรรณ อันนี้ก็ท่านรองนายกจวนกันโฮมโพ อ่าเป็นญาติพี่น้องนะท่านหลวงพ่อประเสริฐนะครับ อ่าเอา อันนี้ก็นี่รอสอพอนี่รับส่งพระได้อันนี้นะคิดนี่บ่ธรรมดาได้ อ่าดูแล อ่ามา เชิญครับเชิญเอาข้าวเหนียวก็ได้เด้อจกเอาในติ๊บใดก็ได้ให้ได้ใส่ผู้คนใส่นิดๆไม่ต้องมากนะสิบแปดรูปก็พอดี พอดีนะครับอ่าโยมแม่สุวรรณ เป็นแม่ซีแล้วแหละอยู่แต่ในวัด <laughs> ไม่ได้อยู่ในเมืองสกลแล้ว <laughs> อ่าขอบคุณขอบคุณทุกท่านเด้อที่มาเข้าแถวมาเลยนะครับให้ได้ใส่ทุกคนครับ เนี่ยรับของที่ระลึกเด้อโชคดีเด้อไผ่มาบ่ดีเด้อ โอ้ได้พระได้เจ้าไปบูชาได้ไปกราบไหว้บูชาพี่น้องบ้านนาจารย์บ้านบางประเสื่อม อ่าหลวงปู่ทวดผู้ใด หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะนี่ไม่ธรรมดาเด้อ <laughs> พี่บอกพี่น้องบ้านอาจารย์บางประเสื่อมเอามาอ่าคุณยวนคุณ อ่าคุณยวนคุณอาจารย์ตุ้มมาพี่น้องจากสกลนครบอกเคยขาดสายบุญญาติธรรมในเมืองสกลนะดีดีดีมาแล้วได้ใส่บาตรหยาดน้ำก็ครบแหละเนาะ แล้วก็ถวาย กุฏินำกันเด้อเนี่ยแล้วก็พี่น้องที่จะร่วมทำบุญก็เดี๋ยวจักหน่อยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้ นั่นเราไปเดินแผ่ร่วมทำบุญร่วมกันนะครับ อ่า นี่เจ้าของพานดอกไม้สวยงามนี่คุณตุ้มคุณยวนสกลนครนี่ครับนี่พาน ดอกบัวสวยงามสวยงาม มาแล้วก็ได้ใส่บาตรนะคุณครูภาวันกันโฮมภูคือนามสกุลเดียวกันกับหลวงพ่อประเสริฐชนอนี่เนาะ นั่นญาติกันบ่เนี่ยแม่นแต่แท้ละเนาะ <laughs> อนุโมทนาสาธุนะครับโอเคครับดีแล้วครับ